กลับบ้านปลอดภัยนะไอ้หนูอ้ออีกอย่างอย่าลืมขึ้นรถให้ทันนะเพราะว่ามันเป็นรถคันสุดท้ายของวันนี้ รถคันสุดท้ายของวันนี้หมายความว่ายังไงอะคะ คุณลุงกลับมาก่อน ซวยแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่พี่มาเยี่ยมที่บ้านคุณลุง แล้วตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่ม ระหว่างที่พี่รออยู่ที่ป้ายรถเมล์ ก็มีตาลุงแก่คนนึง เดินมาหยุดอยู่ที่ป้ายรถเมล์ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าจะพูดอะไรบางอย่างกับพี่ พี่ว่าเรายืนไกลๆเขาดีกว่านะ <laughs> อย่าเข้าไปใกล้เขาเลยนะทุกคนนะ
เฮ้ยไอ้หนู
เฮ้ยเขาเรียกเราอะทุกคนเอาไงดีอะ
ทำไมถึงออกมาตอนกลางคืนล่ะฮึ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลุงอะคะ
เธอไม่อยากพูดกับฉันใช่ไหมถึงได้เต้นแบบนั้น
ก็ใช่อะดิใครจะอยากคุยกับลุง
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าอะไรคะ
ฉันมีขวด เอาขวดไหม
ขวดอะไร ไม่เอาหรอกลุง
งั้นเธอจะต้องเสียใจ
สวยแล้วค่ะทุกคน ลุงแกเหมือนว่าแกเมาปะ เฮ้ยรถมาพอดีเรารีบขึ้นรถกลับบ้านเราดีกว่านะอ้าย อะไรเนี่ย คุณวิ่งมาโดนรถบัสน่าเศร้าอย่างแน่นอน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ถ้าเกิดว่าพี่วิ่งมาแล้วแบบว่าไม่โดนรถบัสล่ะ โอเคต้องรอให้รถบัสหยุดก่อนนะทุกคน bye bye นะคะคุณลุงขอให้คุณลุงปลอดภัยนะคะ หนูเองก็จะขึ้นรถ เออเดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นทางประตูไหนดีอะทุกคน เอาเฮ้ยเฮ้ยรถอย่าเพิ่งไป
อ้าวทำไมเธอยังอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันนึกว่าเธอจะไปรถบัสคันสุดท้ายซะอีก
อ้าวลุงทำไมอยู่ดีๆลุงลงไปนอนดิ้นล่ะคะ เฮ้ยซวยแล้วซวยแล้วซวยแล้วเฮ้ยอย่านะลุงอย่า คุณตายศพของคุณถูกค้นพบในวันถัดไป และถ้าเกิดว่าพี่สามารถที่จะขึ้นรถทันล่ะทุกคนพี่จะตายไหม เดี๋ยวเราลองมาสังเกตอะไรอีกดีกว่านะคะมันมีถังขยะใช่ไหมแล้วฝนก็ตกแล้วลุงก็เดินขาถ่างมาเลยแล้วก็พูดกับเราประโยคเดิมเลยนะคะว่าเฮ้หนูทำไมมายืนกลางคืนแบบนี้ มันไม่ดีนะทำไมไม่อยากพูดกับลุงอะไรประมาณนี้นะทุกคน พี่ก็จะเลือกที่จะไม่ตอบลุงนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารถมาเนี่ยพี่จะลองเข้าทางประตูน่าจะเป็นประตูหน้าไหม เนี่ยแล้วลุงแกก็แบบ มีขวดนะคะ แล้วถามจริงใครมันจะกินอะไรตรงนี้ลุงบ้าไปแล้วแล้วใครอยากจะพูดกับลุงโอ้โห ดึกดื่นขนาดนี้ลุงนั่นแหละมาทำอะไรตรงนี้นะคะ ใครจะอยากได้ขวดลุงลุงถือไปเลยนะคะคนเดียว มาค่ะทุกคนระหว่างนี้เราก็จะ รอรถนะลุงแกจ้องเราไม่ขยับไปไหนเลยทุกคน คือแบบ ไปไหนก็ได้ลุงอย่ามายืนตรงนี้ได้ไหมเนี่ยมันหลอน มาดูกันนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ลุงแกยืนมองเราแบบไม่ขยับเลยนะทุกคน ลุงหันไปทางอื่นบ้างก็ได้นะคะมองหนูอย่างนี้หนูกลัวอ่ะรถมาแล้วทุกคน รถมาแล้วทีนี้พี่ก็จะขึ้นประตูให้ตรงแล้วก็รีบเพ่นเลยเฮ้ยขึ้นได้แล้วทุกคน คุณทำมันกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยเอ้ยในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านสักทีแต่เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเออเจ้านายบ้านเรามีผี ผีอะไรอ้าผีปีก <laughs> มันมีผีอยู่ในบ้านเราได้ยังไงเหมียว ไม่รู้ มีแต่ผีเต็มไปหมดเลยทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีทุกคนเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย เออนี่มันบ้านผีสิงชัดๆสวยแล้วค่ะอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเราต้องรีบหาที่แอบก่อนโอ้โห มาได้ไงล่ะเนี่ยเราอะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะทุกคนนะ เมื่อกี้นี้ผีมันตามเรามาทางนี้เราก็จะไปทางไหนดีวะเนี่ยอุ้ย ทางนี้เข้าไม่ได้ทางไหนดีอะทุกคนมันไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยโอ้ยทำไมบ้านถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะคะเนี่ย เจ้านายข้างหลัง เฮ้ยตกใจหมด พี่ครับ มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่ นั่นน่ะดิตั้งแต่พี่กลับมาพี่ก็เจอกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วนี่ใครอะเพื่อนเราเหรอ ไม่ใช่ค่ะพี่นั่นมันฆาตกร สุดท้ายเธอก็ไม่รอดฉันบอกแล้วว่าให้ระวังตัวให้มากกว่านี้ เชื่อฉันหลบในนี้แล้วเธอจะปลอดภัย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 อะไรล่ะถ้าหลบในนี้จะปลอดภัยจริงๆเหรอทุกคน ไหนดูดิ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีคนอยู่นี้มันไม่เห็นแล้วหรอกใช่ปะ เอ๊ะอ้าวสวยแล้วประเด็นเรา วิ่ง หนีแล้วแย่แล้วทุกคนโอ้โห มันคือฆาตกรแล้วมันก็มาหาเราแล้วทุกคนเราต้องรีบเพ่นน้องหนีแล้ว
พี่คะเดี๋ยวหนูจะช่วยพี่เองมาทางนี้เจ้าผี
เอาเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้
อ่าไม่ทันแล้วค่ะพี่ค่ะ
ในที่สุด สิ่งที่พี่ได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คืออะไรรู้ปะ อะไรคะ ที่บ้านไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เอ้ยใช่ บ้านไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ วันนั้นน่ะเหมียวนั่งอยู่ในบ้านใช่ไหมใช่แล้วไงต่อเหมียว จากนั้นน่ะก็มีแมวนอกบ้านกระโดดเข้ามาในบ้านเฉยเลย เฮ้ยจริงปะเนี่ย จริงดิเหมียวเกือบเอาตัวไม่รอดเลยนะ แต่บ้านนี้มันไม่มีแมวหรอกนะเหมียวซังมันมีแต่ผีอะดิ ว่าแต่เขาบอกว่ามันเป็นผีฝาแฝดใช่ไหมแต่พี่ยังไม่เห็นผีฝาแฝดเลยนะ ไหนดูดิ มาแล้วจ้าผีฝาแฝดสวยแล้ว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 วิ่งหนีก่อนมาทางนี้มาทางนี้
อ่าพี่คะ
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งตามพี่มาทุกคนเฮ้ยอย่าทำอะไรเราเลย เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าผลักพี่ พี่แอบตรงนี้ดีกว่าไม่มีใครเห็นใช่ไหมเออลองไปทางนั้นนะเออเดี๋ยวพี่จะเข้าไปทางนี้ ช่วยแล้วโอ้ยไม่รอดว่ะทุกคนเอาไงดีเอ้ยเอ้ย
พี่ครับ
อืมนั่นแหละทุกคน และแล้วพี่ก็จากโลกใบนี้ไปอย่างสงบแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นแค่เกมอ้าวเฮ้ยไปไหนอะ
พี่คะผีกินหัวพี่แล้ว
ไหนผีมองไม่เห็นเลย
ข้างหลังพี่ไงคะ
เออเกิดมาเพิ่งเคยเห็น ผีอะไรชอบกินหัวคน
ไอ้ มันกินหัวพี่แล้ว
จะหนีไปไหนมาช่วยพี่ก่อน